ช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมก็ไม่รู้ครับทุกคนตอนผมเล่นเกม พับจี โมบาย ด้วยด่านอีรันเกลครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ออกจริงๆครับ เจ็บแล้วครับ บ้าเอ้ย
Watch out!
เฮ้ย โอ้แล้วหลังก็ อ๋อ โอ้โหเราไม่ได้ปืนเราไม่ได้ปืนเราไม่มีปืนไม่มีปืนสักอันเลยแถวนี้มันจะโอ้โห
เป็นไงเบอร์สี่แบกเปล่า
ปล่อยมัน เนี่ยแม่งเอ้ยมันมีปืนกูตรงนี้อย่างโล่งอะไอ้บ้าเฮ้ยมึง drop ปืนจากไงของมึงวะ ชั้นสามครับ Nope.
เพื่อนระวัง
มัน โอ้ มันเกิดอะไรกับกูเทียแม่งไง นั่นแหละครับทุกคนผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมครับเล่นเท่าไหร่ก็แย่ครับลงไปไม่มีปืนบ้างแหละยิงเขาแพ้บ้างแหละชาร์จเขาก่อนโดนเขายิงสวนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดครับแต่นะครับผมก็เกิดไอเดียขึ้นมาครับในเมื่อเราเล่นอีรันเกลแล้วแย่งั้นไปลองเล่นด่านเล็กๆอย่างลิวิกดูบ้างไหมครับปรากฏว่าครับผมได้ไฮไลท์แบบที่ทุกคนจะเห็นต่อจากนี้เลยครับโดนกู ยา อืม
Nice,
โอ้ what เฮ้ยเฮ้ยโดดอีกแล้วมันต่อมันต่อมาอะไรไม่รู้ไม่ชี้โอ้โหเจ็บเลยตุ่มไป โอ้ยตุ่มปูใครก็ไม่รู้ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนไฮไลท์ตึงเลยใช่ไหมครับต้องบอกแบบนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยเล่นด่านอีรันเกลเป็นหลักนะครับแต่บางวันมันรู้สึกว่ามันแย่อย่างเงี้ยก็ลองเปลี่ยนด่านกลับมาดูปรากฏว่าได้ผลแฮะทุกคนใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับเล่นแล้วไม่ฟื้นเล่นแล้วไม่ดีขึ้นลองเปลี่ยนด่านเล่นดูครับอาจจะทำให้คุณสนุกกับเกมนี้มากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผมและในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไฮไลท์ในเกมลิวิกมาตัดให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็เว้นไว้ตรงนี้นึงนะครับก่อนจะไปดูทุกคนเห็นไมค์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ไหมครับนี่คือไมค์จากแบรนด์ Maono ครับผมเนี่ยกำลังมองหาไมค์ stream อยู่ครับทุกคนปกติผมจะใช้ไมค์ตัวนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเสียงมันไกลแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินและอยากหาไมค์ที่มันดูดเสียงเราจากระยะที่แบบพอดีพอดีแล้วแบบตรงๆปรากฏว่าตัวนี้ขึ้นมาในหน้า
Okay.
feed ของผมครับราคาไม่แรงนะครับสเปคดีด้วยก็เลยลองสั่งมาและเสียงที่ทุกคนได้ยินตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะครับมาจากไมค์ Maono ตัวนี้นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้ต่อจากนี้ในเกมที่ผมเล่นเนี่ยก็ใช้ไมค์ Maono ตัวนี้เหมือนกันยังไงทุกคนลองฟังเสียงดูครับแล้วก็ตัดสินใจดูว่ามันดีหรือไม่ดีสำหรับใครที่มองหาการ stream อยู่เฮ้ยอยากจะมีไมค์สักตัวลองดูคลิปนี้ในการตัดสินใจดูได้นะครับแต่ข้อเสียมีครับไม่ใช่แค่ข้อดีอย่างเดียวข้อเสียของเขาคือพอเป็นด้านหลังแบบนี้ด้านข้างแบบนี้ไมค์ไม่รับเสียงไมค์จะรับเสียงได้แค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับปุ่มเปิดปิดนะครับอยู่ตรงนี้แตะเบาๆ อ่ะมันจะเป็นสีแดงเมื่อกี้นะครับ จะไม่ได้ยินเสียงผมนั่นเอง ส่วน volume ปรับตรงนี้นะครับ และที่สำคัญถอดปลอกแบบนี้ได้ ถ้าเกิดใครนะครับอยากได้ยินเสียงที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง และมี อาร์ จี บี ตรงนี้ด้วยนะครับ ถูกใจสาวกเกมเมอร์แน่นอน มี driver ด้วยนะ driver ก็คือเราสามารถปรับได้ครับว่าอยากได้เสียงทุ้ม เสียงเบา เสียงหนัก เสียงเบส ปรับได้หมดเลย แต่ในคลิปนี้เราจะไม่ใช้นะครับ ผมจะรีวิวตามความจริงนะ แล้วก็ลองฟังเสียงด้วยหูของคุณเอง ดูด้วยตาของคุณเองครับว่าไอ้ไมค์ตัวนี้มันดีหรือเปล่านั่นเองนะครับ ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยเสียบปั๊บใช้ปุ๊บมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมใครสนใจอย่าลืมนะครับ กดที่ใต้คลิปจะมีรายละเอียดชัดเจนกว่าที่ผมพูดตอนนี้เลยนะครับ ลึกๆเนี่ยกดที่ตรงนั้นไปอ่านดีกว่าราคาสเปคอยู่ตรงนั้นหมดเลยนะครับผมเอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆกันดีกว่านะครับ แต่ขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ใครที่กำลังอยากจะเติม ยู ซี เกม พับจี โมบาย อยู่ ก็สามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้อง Wizzard Gaming ถูกกว่าคุณเติมเองต้อง Wizzard Gaming มีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอ่ะนะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม พับจี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่ Wizzard Gaming เติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่ Wizzard Gaming
เอาจริงปะอีรันกิลมันก็
Bro, bro.
You.
ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่แบบ
Oh,
ทำไมผมเล่นไม่ได้ก็ไม่รู้
Can you teach us how to say how are you
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู
in your language?
how are you?
้ หงุดหงิดโว้ย หงุดหงิดโว้ยมันเล่น
Huh? How are you in your language?
ยากอะไรขนาดนั้นเลย
Oh, okay.
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเราอยู่กันในด่านลิวิ
حالت.
กนะครับแล้วก็เหตุการณ์ก่อนหน้านี้
Hollet Kube.
Yes.
ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ผมเล่นอีรันเกลไปประมาณสักเกือบสิบกว่าเกมได้ครับไม่ได้กินไก่เลยครับแล้วก็
Or چطوری. Or چطوری.
Chetori. What
พลาดแบบพอจะได้ที่หนึ่งก็
what
No,
what's the meaning
พลาดอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่ทุกคนได้ยินเสียงเมื่อกี้
or not. چطور. چطوری.
คืออารมณ์ของผมตอนที่ผมเล่นอีรันไม่ไหวนะครับแล้วตอนนี้เรามา
Chetori. Chetori. Halet Chetori.
Yes,
ด่านอีลิวิกกันบ้างอีลิวิกคือ
yes.
Halet Chetori.
อะไรวะลิวิกกันบ้างนะครับกับการสุ่มทีมนะเป็นทีมต่างชาติทั้งหมดเลยนะครับโอ้ยผมไม่ได้เข้าลิวิกมานานมากเลยว่ะทุกคน
Like uh, I I request I come
มา
down, you go down.
ลุยกันเว้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย what what อะไรอะไรก็ไม่รู้
আরে
อะไรก็ไม่รู้
ফিনিশ করো, ফিনিশ করো,
Where?
เกิดอะไรขึ้นกับกู
রিভাইভ মারো, রিভাইভ মারো, রিভাইভ মারো।
เนี่ย เกิดอะไรขึ้นโดนอะไรก็ไม่รู
Come, come, come.
้ ใจเย็นเพื่อน
Abe.
ขอลากให้ก่อนเลยแล้วกันลาก ก่อนเลยแล้วกัน
আরে মিয়া, আমার একটা কিল গেল ওর কারণে।
มันเกิดอะไรขึ้นกับผมวะไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ จะแปลงร่างเป็นป้าป้าเดียวได้ซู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 ผู้ชายจูจูจูผู้ชายจูจูผู้ชายจูจูผู้ชายมีรอยเท้าขึ้นใต้ตีนมีรอยเท้าขึ้นใต้ตีนครับผมมีบนหัวด้วยหนึ่งตัวบนหัวหนึ่งตัวไม่น่ากลัวเพราะมันยิงเราไม่ด้วยนะครับทุกคนข้างบนนี้ใต้ตีนหนึ่งตัวแน่นๆเลย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว what ก็ what มันยิงได้เหรอฮะ เฮ้ยมัน เอ้าไม่เหมือนอีรันเกลเหรอตรงนี้ เดี๋ยวก่อนมันยิงได้ไงวะระเบิดมาว้าวอะ อะไรของกูวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เพื่อนอย่ามานะมันจุบไม่ได้เพื่อนหน่อย มันยิงกูได้ยังไง มันทำอย่างนี้กับกูได้ยังไงเนี่ย แล้วใครมันจะไปทนไหวยัดเลยละกันร้อนโว้ยร้อนแอร์ก็เปิดแต่ร้อนชิบหายเลย
আর ওই যে
จะแปลงร่างเป็นมาป้าเดียวได้ทำ
M four.
มันได้สุดสุด
M four ফাইভের
เฮ้ย
এই যে এটা ফেলাইছি।
হ্যাঁ।
ใครอะ ใคร โดนกู อย่า อืม
Nice number four.
Nice.
อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยโจ้โหโจ้โหโดนเฮ้ยอย่า ฮ่าฮ่าไม่รู้หรอกสิว่าตรงนี้มันยิงได้กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเคยโดนมาก่อน บัฟไปเฉยบัฟไปเฉยไม่มีอะไร อุ้ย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 ยัดหรอยัดเลยปะเอ้ย เจอกันละพี่ดองเอ้ย สวย สวย สวยมากเลยเพื่อนโคตรสวย
I don't have.
เอ็มโฟ
Where is the enemy?
เฮ้ย
Watch out!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
আরে কতগুলো কিল হারাইলাম আমি আজকে।
เฮ้ย ใครอะ มันมีคน เพื่อน
বাজে ম্যাচ
نه.
เอ้ยเอ้ย
আরে আয় না কে?
เฮ้ย โดนอืม
این که با فیلتر شکن استارت کردیم می‌خواستیم.
ฮ่าฮ่า หูฟังเราดีหูฟังเราดีเสียงเท้าหลุดนิดเดียวเราก็ได้ยินนะ
হালাই
เพื่อน
পি নাইনটিটাও মাইরা দিল।
ถ้าใครอยากรู้ลิงก์หูฟังนะครับผมก็สามารถดูได้ที่ใต้คลิปนะครับขายซ้อนขายขายขายซ้อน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 ขายขายทีนึงครับ ได้กินได้กิน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะยิงพี่ให้น็อกก็ต้องแม่นกว่านี้หน่อยนะน้องอ้าว เจอ ว้า จะได้กิน ใครตด บ้าโดนล่า อุ้ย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 มันจะฟื้นแล้วปะมันจะฟื้นแล้วปะมันจะฟื้นแล้วมันจะฟื้นเอ้ย ใครมากเลยอะใครมากเลยไม่รู้ไม่ชี้ว้าว โอ้โหเจ็บเลยตุ่มไป โอ้ยตุ่มปูใครก็ไม่รู้ อุ้ยเมื่อกี้ไม่เสียงปืนขึ้นมาแล้วนะ Enemy spotted Enemy spotted Enemy Enemy spotted Enemy มันจะเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โดนได้ยังไงกัน นี่ก็มีเหรอเปิดเท้าขึ้น ตรงนี้กระโดดไม่ได้ เฮ้ย What เฮ้ยเฮ้ยโดดอีกแล้วเบ็ด ต่อต่อ จะทำอะไรก็บ่ายรู้คุณจะโดดทำไมก็บ่ายรู้บ่ายรู้ดิบ่ายรู้เออยังไม่หมดเอ้ยใจเย็นเพื่อนขับดาว โดนไปแล้วหนึ่งเฮ้ยอย่ามานะเพื่อนอย่ามานะใจเย็นนะใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน อยู่ไหนครับอุ้ยเท้าขึ้นตรงเนี้ยมันเกิด ไม่ซ้ำหรอก ไม่ซ้ำหรอก รอเวลาแป๊บ รอเวลาชีวิตหมด <laughs> ออกจากเกมนี้ไปซะ ออกไปพร้อมเพื่อนกูนั่นแหละ ออกไปให้ตายไปเลย สุ่มสุ่มไม้สุ่มมุยสุ่มไม้สุ่มสุ่มมุยสุ่มไม้สุ่มมุยสุ่มไม้สุ่มมุยมุยไม้สุ่มสุ่มมุยจะมา
Recall খুলেন। Enemy.
সামনে।
มุยจะมาเอ้ย เฮ้ย
আরে মিয়া, তুমি পিস্তল গান দিয়ে মারবা, বলদ নাকি?
เฮ้ยจะ ได้ยินกลิ่นดินปืนได้เอ๊ะได้ยิน เอ้ย
মলি মারো, মলি মারো।
না থাক।
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ย แอบทำอะ
এবার গেছে, এবার গেছে, এবার গেছে।
Awesome.
আহ।
গেছে।
Awesome.
มันสุดยอดจริงๆเลย ลิวิกนี่มันแปลงร่าง ฉันแปลงร่างในวันคืนเพชรเดือนสิบสองหมาหอนน้ำนครเต็มตลิ่งนะ อ้าหมดตีไปแล้วเพื่อนเราขึ้นได้ไหมเฮ้ย ปีนป่ายปีนป่ายปีนป่ายปีนเอ้ย ยิงแบบเมม ฮึบ กว่าจะคืนล่างได้เจ้าหมาปู่ อุ้ยด้านล่างมีด้านล่างมีด้านล่างมีแบบนี้ ยังไงก็ต้องโดนฉันหรือเปล่าล่ะนายจ๊ะ โดนแน่นอน ฮ่าฮ่าคิดจะมาหลอยหลังผมอะรู้ปะรีเฟกผมอะไม่ใช่คอนเฟกนะเฮ้ยโอ้ยเอ้ยแต่หลังจะเข้าเราไม่เอาเดี๋ยว ไม่เอาดีกว่าไม่ชัวร์ หมันเขี้ยว ขอแบบหมันเขี้ยว เปิดจุดไปแล้วด้วยเรา เปิดจุดไปแล้วด้วยว้ายมันไฟมาแล้วด้วย ไฟมาแล้วด้วย ผมว่า ไม่น่าดีปะ ไม่ คือไม่ <laughs> ผมว่าไม่ไม่ดีอ่ะไม่ดีไม่ดีย้อนไปอ่านิดนึงแล้วกันนะ หาระบงระเบิดให้พร้อมเพรียงจุดเอาซุปปลาซุปโอ้โหของก็ไม่มีเลยหมอนี้ เราไปหินก้อนเดิมไม่น่า work ว้านั่นไง นั่นไง เพิ่มพลังให้ตัวเองก่อน เพิ่มพลังความถึกให้ตัวเอง ขออนุญาตครับ ขออนุญาตเลยครับ อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหน วะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย วัดเชิง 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 สโมกไว้บางพื้นที่ดูแข่งมาอย่าอยู่ใกล้หินก้อนเดิม เล่นระยะนิดนึงแล้วก็จะจะแปลงร่างเป็นมาป้าเดียวดายเพิ่มความถึกให้ตัวเองแล้วกลับร่างเฮ้ยเฮ้ย จวบ จวีบ จูบ จีบ เฮ้ยจอด ตัด ตืด
Dead সব।
হ্যাঁ রে, হ্যাঁ এটা আমারই টিমমেট। দাও না হালায় বট মার্কা প্লেয়ার,
อ้าว ไม่ตื่นเหรอตื่นไหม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 ตื่น
হালায় বট দেখছো,
Said
อ่าตื่นตื่น มาตื่น
মজা নিতেছে।
revive.
มาตื่นมา
ফিনিশটা দিব তো,
ตื่นมาตื่น
ফিনিশটা দিব, ফিনিশটা দিব।
ไม่ต้องตื่น
আরে
ไม่ต้องตื่น
ভালো খেলছো।
ไม่ต้องตื่น กูชนะแล้วทุกคนผมชนะแล้วโว้ยโอ้โหเล่นมาเป็นสิบเกม
You are the hero.
โอ้ my god มันจะร้องไห้ในที่สุดผมก็ทำได้
Our team hero.
পোলায় পোলায় ব্যাকও দিয়ে দিছে দেখছো,
เล่นมานานมากโอ้โหกูเล่นเยอะมากอะกู
দেখো
ใน ที่สุดกูชนะกูทำได้แล้วผมทำได้แล้วทุกคนผม
হ্যাঁ হ্যাঁ ব্যাক back.
পোলায়
Nice, nice, nice.
ทำได้แล้ว
সেলিব্রেটও করে না, ব্যাক দিয়ে দিছে।
ดีใจหรือเสียใจก็ไม่รู้พูดแล้วจะหาว่าโพดูสถิติผมครับโอ้อีรันเกลแม่งไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการเล่นลิวิกใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะครับเล่นอีรันเกลหรือว่ามิรามาไม่ได้ก็ลองปรับด่านดูเล่นอะไรไม่ดีก็พักก่อนหรือไม่ก็ลองเปลี่ยนด่านแบบผมดูอาจจะฟื้นขึ้นมา skill play อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นั่นเองนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนี่เลยได้ยินกันแล้วใช่ไหมว่ามันดียังไงคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับผมยังอ่านคอมเมนต์ทุกคนไม่ได้หรอกแต่ผมจะไปรออ่านหลังจากทุกคนคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมรายละเอียดต่างๆอยู่ใต้คลิปครับกับ Maono นั่นเองนะครับผมเอาเลยครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากทุกคนกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันด้วยชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับเป็นไงเสียงหล่อปะอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันบ่แม่นอ่ะเฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย